สวัสดีครับ ผมมโนกนขกครับ ตอนนี้มา ตึกอาคารก่อสร้าง หอพักโรงพยาบาลวชิระครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น basement ฮะ basement ชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งฮะ มีสองชั้นนะ ตอนนี้กำลังมาดูหน้างาน ก็กำลังจะเดิน ระบบท่อสปริงเกอร์ฮะกับระบบประปา ให้ทางหอพักโรงพยาบาลครับ ก็ตอนนี้ ทางโรงพยาบาลเขากำลัง audit กันนะกำลังประชุมใหญ่กันว่า จะเอาไงต่อกับสถานการณ์ โรคติดต่อ โควิด สิบเก้า นะเพราะว่า เห็นว่ารุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็ ตอนนี้ก็สแกนคนนะ พวกช่างเวลาเข้าเวลาออกนะฮะต้องสแกน ทุกอย่างฮะต้อง protect ตัวเองนะแล้วก็ภายในอาทิตย์นี้คง สรุปกันฮะว่า จะให้ทำงานต่อ ก่อสร้างต่อหรือว่าจะหยุดงานไปเลยนะฮะ แต่ผมวิเคราะห์นะถ้าหยุดงานไปเลยนี่ก็ น่าจะเป็นหนังชีวิตฮะเพราะว่า สัญญามันเดินไปเรื่อยๆฮะสัญญาการก่อสร้างฮะ ต้องทำตามสเกจด่วนนะฮะ ก็คงลำบากให้กับผู้ปฏิบัติงานนะฮะ ก็ ก็ว่าไปฮะก็รอดู ว่าทางผู้บริหารเขาจะว่าไงฮะ กำลังประชุมกันอยู่ เก็บภาพมาฝากฮะตอนนี้ วงการ ทุกวงการใน ประเทศเราก็คงวุ่นวายฮะทั้งวงการ การค้าขายตลาดร้านรวง ห้างสรรพสินค้า ทั้งปลีกทั้งส่งฮะทุกอย่าง แม้กระทั่งตอนนี้ก็ลามปามมาที่วงการก่อสร้างนะตอนนี้ ไม่รู้จะได้ทำงานกันต่อหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำงาน ก็คงลำบากฮะ ลำบากฮะชีวิตผู้ใช้แรงงานนะลูกเมียจะเอาไงอยู่ไงกินไง ก็คงเป็นลูกโซ่ฮะเป็นโดมิโนฮะ ผลกระทบเป็นโดมิโนฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้นำ นะครับผู้นำประเทศ ว่าจะยังไงกันดีเพราะว่าเห็น ออกข่าวมาแต่ละข่าวก็โห ปวดตับครับ ก็เห็นประชาชนก็สรรเสริญเยินยอกันเยอะแยะ ฮะ ทั้งทางบวกทางลบฮะ ก็ไม่รู้จะว่าไงฮะก็ได้แต่ เก็บข่าวมาฝากฮะ ก็ให้ประชาชนเราดูแลรักษาตัวเองฮะรักษาสุขภาพดีๆฮะอย่าประมาทกับชีวิตฮะ เข้าบ้านปุ๊บก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันทีฮะ ไปจับอะไรก็ล้างมือล้างไม้ใส่หมงใส่แมทให้ดีฮะ เพราะว่า สถานการณ์ทั่วโลกฮะตอนนี้ระบาดหนัก ตายเป็นเบือฮะตาย ตายเยอะฮะของไทยก็เพิ่มขึ้นทุกวันคนติดโรคนะเห็น ออกกันต่างจังหวัดเนี่ย เป็นหมื่นๆชีวิตเนี่ยไม่รู้จะไปแพร่กระจายกันหรือเปล่าเพราะว่าที่กรุงเทพก็ติดกันเยอะฮะ ต้นสาเหตุก็มาจากพวกสนามมวยที่ไปดูมวยกันที่ว่าไม่ได้กักตัวกันนะ ประมาณเกือบพันชีวิตนะก็ดูเอาเหอะ มันจะกระจายขนาดไหนนะฮะ ก็ตอนคุณแม็กทิวออกมาประกาศว่าเป็น เป็นโควิด ก็ยังมีไอ้พวกเสนาบดีเต้าหู้เยี่ยออกมาด่าบอกเฮ้ยถ้ามึงไม่เป็นจริงอ่ะมึงจะโดน fake news ด้วยมึงจะโดนแบบ ให้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ข้อมูลข่าวสารมึงมาโกหกอ่ะอ้าวพอเขามาเป็นจริงๆ แพทย์ตรวจว่าเขาเป็นจริงแม่งไอ้เสนาบดีเต้าหู้แม่งเงียบกิ๊บเลยครับ เงียบยังอมสากกระเบือที่มาต่อว่าเขานะฮะ เขาอ่ะมีความรับผิดชอบต่อสังคมอะ พอเป็นก็ประกาศว่าเป็นยอมกักตัวเองในห้องเล็กๆสิบสี่วัน ดูอาการแล้วก็รักษาตามอาการไปฮะเขารับผิดชอบสังคม เราเสนาบดีก็มาว่าเขามาว่าเขามาด่าเขา ก็พวกนี้ฮะมัน <laughs> มันบัดซบอย่างนี้ฮะชีวิต ไม่อยากด่าฮะด่าไม่ค่อยเป็นด้วย เก็บมาฝากครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะครับ สุขภาพต้องมาก่อนครับสวัสดีครับมโนกนกกครับมีอะไรดีๆข่าวดีก็มาฝากก็มาบ่นให้ฟังครับสวัสดีครับ บุญรักษาคนที่ดีทำดีครับ